Up all night, one in a million. My lucky strike. Got me so high and then she got me. But she got me, she got me, she got me, yeah. Took me inside and then she
โอเคเลยนะผมก็ต้องขอกราบสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านเลยผมก็วันนี้ผมก็จะมาทำ คิว แอนด์ เอ ตามคำสัญญานะครับผมก็โอเค ก็สำหรับใครที่อยากถามก็สามารถพิมพ์ แฮชแท็ก ItsKung แล้วก็ตามด้วยคำถามได้เลยนะครับผมโอเคโอเคเดี๋ยวเรามาดูคำถามแรกกันเลยนะครับผมโอเคผมจะเอามาเจ็ดคำถามนะครับผมโอเคคำถามในเด็กคำถามในโดนผมจะเอามาแล้วกันนะครับผมโอเคพี่อายุเท่าไหร่ครับสิบสามครับผมพี่จังหวัดอะไรกาญจนบุรีครับอะไรแล้วพอพอพี่ชื่ออะไรครับเออชื่อชื่อคนครับโอเคเป็นคนต่อไปเลย คิว แอนด์ เอ นายเงียนปะเงียนครับผู้ชายทุกคนมันต้องเงียนนะครับผมถ้าไม่เงียนก็ไม่ใช่ผู้ชายครับตุ๊ดแต๋วแต๋วตุ๊ดแล้วนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูคำถามต่อไปกันเลยชื่อจริงคุณชื่ออะไรครับผมอาวสรแต่เกมใหญ่ครับผมโอเคอ่านได้ไหมเดี๋ยวผมจะขึ้นให้นะโอเคไปดูคำถามต่อไปเลยอยากจะถามแต่ไม่กล้าถามคือใจอยากจะถามจริงแต่กลัวจะไม่ได้ถามจะถามและนะไม่เอาแต่ไม่เอาไม่กล้าแต่ต้องถามอยู่ดีแต่อยากถามแต่มันไม่ดีแต่จะถามถามสิสิแต่ไม่ควรถามหลายครั้งแล้วที่ทำแบบนี้ไม่พูดดีกว่าแต่พูดสรุปไม่ถามดีกว่าหืมเอากูอ่านเอากูอ่านซะน้ำลายหมดปากเลยไปดูคำถามต่อไปกี่นิ้วครับผมสิบนิ้วครับถ้ารวมนิ้วเท้าด้วยกันก็เป็นยี่สิบนิ้วนะครับโอเคไปคำถามต่อไปเริ่มทำ YouTube ตั้งแต่อายุอายุเท่าไหร่ตอนนี้อายุเท่าไหร่ครับทำ YouTube ตั้งแต่สิบสองครับตอนนี้สิบสามแล้วนะครับผมถ้าท่านชมกดไปดูคลิปเก่าๆผมอาจจะเสียงเออนะครับมันเด็กมากนะครับผมอิดอายุเท่าไหร่ครับสิบสามครับผมเย้เย้โอเคก็หมดกันไปแล้วนะผมก็สำหรับ คิว แอนด์ เอ นี้นะผมก็ถ้าใครมีคำถามอะไรจะถามเกี่ยวกับผมก็สามารถที่จะคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะผมแค่พิมพ์ แฮชแท็ก แล้วก็ ItsKung แล้วก็ตามด้วยคำถามของท่านผู้ชมเลยนะครับผมโอเคแล้ววันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมถ้าอยากให้มี part ต่อไปก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยกันนะครับผมกี่ไลค์ผมไม่สนหรอกนะครับผมโอเคกดกดเถอะครับผมโอเคสักนี้ไปละครับอย่าลืม subscribe ใส่มันกูด้วยบ๊ายบายเย้